อ้าวสวัสดีท่าน
สวัสดีอ่ะ
โอ้
วันนี้เพื่อนได้มาเที่ยวบ้าน
ครับ
ก็ไอ้นี่ส่วนบ้านใช่ไหม
ครับ
อ่าและนู่นที่จอดรถจอดอะไรเงี้ยนู่นที่ครัว
อ๋อตรงนู้นก็เป็นที่จอดรถ
ที่จอดรถนะบรรยากาศก็เท่าที่เห็นก็มีแค่นี้
อ๋อครับ
อ่าเดี๋ยวจะมาอ่ะ
โอ้สุดยอดอันนี้อันนี้ขนุน
นี่ขนุนเดี๋ยวฝาก
โอ้ยขอบคุณมากขอบคุณมาก
เดี๋ยว เดี๋ยวจะฝากไปให้กินอ่าเนี่ยขนุนลูกใหญ่
อ๋อสุกหรือยัง
สุกแล้วไม่สุกไม่เนี่ยเนี่ยขนุนนะเดี๋ยวดกนะต้นขนุนนะ
เลย โอ้สุดยอด
อ่าขนุนนะ
นะครับสุดยอดเลย
อ่าขนุนดกเนี่ยเอาของ
นะครับ
ปลอดสารพิษไม่อะไร
โอ้ปลอดสารพิษด้วยโอ้โห
เออหอมไหม
สวัสดีครับ พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านพบกับผมนนท์ นาวินอีกเหมือนเดิมเราก็มาพบกันเป็นประจำในช่วงบ่ายๆของทุกวันสำหรับทริปนี้ก็เดินทางมาที่บ้านอาสาสมัครทหารพรานศุภวิช เอมแบนหรือว่าชาญเอมแบนสังกัดกองร้อยทหารพรานจู่โจมที่ เก้าห้าห้า นามเรียกขานก็คือม้าศึกนะครับมาวันนี้ก็จะมาให้ ชาญเอมแบนเล่าเรื่องราววีรกรรมการสู้รบนะครับเพราะว่า ในช่วงที่พรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยนะครับเคลื่อนกำลังเข้าสู่ประเทศไทย อาสาสมัครทหารพรานชาญเอมแบนก็มีโอกาสได้เดินทางเข้าไปร่วมนะครับแล้วก็ได้ เหยียบกับระเบิดทำให้พิการทุพพลภาพวันนี้ก็มาเยี่ยมบ้านสวัสดีครับท่าน
สวัสดีสวัสดีครับ <laughs> ยังเหมือนเดิม
เป็นยังไงสบายดี
สบายดีสบายดี้อ่า
โอ รูปหล่อเหมือนเดิม
<coughs> มันหลอกใช่ใช่
ครับ วันนี้มีพี่น้องหลายคนหลายท่านนะครับอยากจะให้เล่าเรื่องราวเหตุการณ์ในวันที่ตัดสินใจเดินทางไปเป็นอาสาสมัครทหารพรานวันนั้นคิดยังไง
อ๋อ คลิปก่อนเราก็คุยกันดีนะวันนี้ขออีกทีใช่ไหมอ่าขอชัดเจนดีเอา
คลิปก่อนนะครับเสียงไม่ค่อยดังเสียงเสียงค่อยวันนั้นไม่ได้ใช้ไมค์
เอา เอาวันเอาเอาวันนี้ทำไมวันนี้เอาชัดๆนะ
เอาชัดๆเอาจริงๆเลย
เอาเอาจริงๆอ่ะ
เราไม่เอาเรื่องล้อเล่น
เอาเรื่องจริงๆเลยอ่ะ
อ่ะเพราะว่าการลบเนี่ยมันลบจริงๆได้รับบาดเจ็บจริงๆ
เออ
เออขาขาดอีกขาดจริงๆเลย
เออเออโอเควันนั้นที่ไปนะคือเพื่อนมาที่บ้านที่นี่ใช่ไหม
ครับ ครับ
คือเฉลียวคงใจดี
ครับ
จะเป็นทหารพรานอยู่ก่อนที่ค่ายประสงค์ชัยนะร้อยเก้าห้าห้า
ครับ อ๋อ
เขาก็มาเยี่ยมบ้านคือสี่สิบห้าวันมาพักทีสมัยก่อนพักสิบวันพอมาพักสิบวันปุ๊บเขาก็มาที่บ้านเราเลยว่าเอ้ามาถึงก็เราว่างงานพอดี
อ๋อ ครับ
ก็เขากำลังหากำลังพลพอดีนะเหลียวก็ถามว่าเฮ้ยชัน เป็นทหารพรานหรือวะเราก็คิดไปมาเอ้าไปก็ไปสิวะตรงนี้มา
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่
ประมาณสิบเก้าปีก็
สิบเก้าปี
ใช่ใช่ประมาณนั้นสิบเก้าปีก็เรียนจบไม่ได้ไปทำอะไรใช่ไหมก็อยู่บ้านทำไร่ทำนาช่วยพ่อแม่อะไรประมาณเนี้ย
ครับ ครับ
ก็อ้าวไปก็ไปไปก็ไปก็ตัดสินใจไป พอนอนที่นี่คืนหนึ่งรุ่งเช้าก็แต่งตัวเลยคือรถเมล์หน้าบ้านเนี่ยนะ
ครับ
ไปนู่นเลยไปเข้า สุพรรณเข้าสระบุรีแล้ว
คือ ทำไมมันใจง่ายจัง
ก็ไม่ได้ทำอะไรก็มันตกงานอ่ะงาน
โอ้โอ้ตกงานพอดีเลย
ตกงานพอดีอยู่บ้านกันจะไม่อดตายแต่ก็เหนื่อยหน่อยไปที่นู่นเลยตายดำหน้าดีกว่าอะไรประมาณเนี้ย
เออเออ ครับ
เราก็ไปพอไปถึงก็ไป
เออ
พอไปที่ค่ายใช่ไหม ไปปุ๊บอย่างวันเนี้ยไปถึงค่ายยังไม่เข้าค่ายอ่ะมืดรถระยองจะหมดสองทุ่มใช่ไหม
อ๋อ
ไปถึงหมดเวลาพอดีสองทุ่มไม่มีรถแล้วสารพันเงินน้อย
เออ
ไม่มีตังค์
โอ้แล้วทำไงทีนี้
ตอนหลังค่ายอะดิหลังไอ้บกสอ่ะบกสมีผู้หญิงนะบริการทางไอ้นั่นใช่ไหมหญิงบริการอยู่นะเมื่อก่อน
ที่บขสเก่าที่โคราช
ระยองเออสายระยองโคราชอ่ะมันมีมันมีพวกไอ้ไอ้พวกไอ้สถานบริการทางอันนี้อยู่นะอ่าตรงเขาเรียกอาบนวดนะ
สายระยองโคราช อ๋อไอไอบขสเก่าเนาะเออเออ
เออเป็นเก่าที่ไม่ใช่สมัยใหม่ที่เก่ามันมีตรงนั้นอยู่
เออ ข้างหลังเนี่ยมันมีซ่องพูดง่าย
เออพื้นที่ที่บริการอยู่แต่ว่า ไม่รู้จักใครเลยเราก็ยังไม่เป็นทหารพรานนะ
ๆครับ ครับ
ใครจะเป็นทหารพรานก็ต้องไปหาเด็กที่นั่นเป็นเอาไว้ดูแลตัวเองตอนกลับบ้านมาไม่ทันไปหาเด็กที่นั่นคนหนึ่งไปนอนคืนตอนเช้าค่อยกลับค่ายอะไรประมาณนี้
เออ โอ้วางแผนขนาดนั้นเลย
เออมันวางแผนขนาดนั้นแต่เราไม่รู้จักใครแล้วก็ไป ไปถึงก็ไปเงินก็ไม่มีก็ไปไปถึงก็ มันมีเพื่อนอยู่คนนะ
ครับ
หลังนั้นเราก็ยังไม่เป็นทหารพรานนะคนที่บริการทั้งนั้นมันบอกว่าเนี่ยนะเดี๋ยวสิ้นเดือนต้องเงินมาให้นะบอก
ครับ
ครับครับแต่เรายังไม่ได้เป็นทหารพรานหรอกครับ ก็หกเลยเปื่อยไป โอ้ป้าบอกขอแตกนี่เรื่องราวเป็นอย่างนี้นะ
เออ
มันของจริงเนี่ยคุยของจริงเออเนี่ยเรื่องจริงตอนเช้าก็ไปค่ายไปค่ายก็
เออ
ถึงค่ายก็กับข้าวอันนั้นล้วนจากผักบุ้งไฟแดงผักบุ้งทอดนะ
ไม่ช่วงนั้นเอ่อพอเดินทางไปถึงค่ายปักธงชัยนี่ได้เข้าไปในค่ายเลยไหม
ไปในค่ายเลยก็ไปหลังของร้อยไงก็เราก็ไปไปสิ
อ๋อลัดล่อเข้าไปในหลังกองร้อยเลย
เออว่าเด็กก็เด็กคล้ายๆว่าเด็กเส้นอ่ะมันก็ไปถึงก็รับเลย
อ๋อเข้าใจว่าตัวเองเป็นเด็กเส้น
เออมันเอาไปพึ่งมันได้เลยต้องไปถึงเส้นเลยมันต้องไปทดสอบอะไรมันต้องไปนอนหลุมเงินไม่ต้องไปนอนปอแดง
เออ
ให้เสียเวลาปั๊บได้กินข้าวเลยไม่อดตายแน่ไปถึงก็เป็นหานบาท ไปก็เข้าไปเลย
โอ้โหพี่น้อง
เออพอเข้าไปถึงปุ๊บก็ ทดสอบกำลังใจบ่ายเนี่ยกินข้าววันเที่ยงบ่ายมันก็
ครับ
ไปพอมาไปถึงทดสอบกำลังใจก็วิ่งคนนี้วิ่งวิ่งรอบรอบรอบไปเลยนะ ไอ้คนนั้นวิ่งแล้วต้องวิ่งรอบตัวมันนะเราเราต้องเหนื่อยกับมันนะมันวิ่งตรงคนครูฝึกไอ้
ครับ เออ
เจ้าที่พวกเราเป็นทหารพรานรุ่นพี่ใช่ไหมก็ฝึกทดสอบกำลังใจ
ครับเออ หัวหน้าตอนเออ
หัวหน้าตอนเออใช่หัวหน้าตอนปักปุ๊บ ตอนนี้ก็สักบ่ายสามโมงเขาจะต้องวิ่งเนี่ยเราก็ฝึกกำลังใจเสร็จบ่ายสามโมงต้องวิ่งเลย
ครับ
ก็ให้เราไปนู่นเลยไปไหว้ภูหลวงเลยว่าเสร็จก็ไม่เป็นไร
ไป ครับ
พอกลับมามันมีกระหลุกไม่ใช่สระใหญ่นะมีกระหลุกอยู่กระหลุกหนึ่งไงขวามือบอกเห็นสระไหมเห็นแล้วเออนั่นแหละเดี๋ยวมึงเหนื่อยเดี๋ยวอาบน้ำตอนนั้นเราก็ดีใจว่าอาบดีไว้
คือพูดง่ายๆลงเลย
มันไม่ลงมันไม่ผิดแผนเลย
เออ
มันมีบอกกระลุกขวาอยู่กระลุกเดียวให้เราไปคุกเมื่อว่ามันคุกไปเลยมึงจับเขียดได้มันขึ้นมาเลยมันจะไปเจออะไรเขียดไม่มี
เออ คือเอาโคนเนี่ยพูดง่ายๆเอาคน
ไม่ไม่ให้เราเราเนี่ยคุก
เอาเอาโคนตมนี่นะ
เออมันคือเราไปคุกให้จับ
เออ
ดับตายให้จับจับเขียดได้
เออ
จับเขียดได้อะไรได้นะตอนนี้มันอาจจะจับได้กลุกเบงเดียวไม่มีเขียดไม่อะไรก็จับไม่ได้มันก็ถามได้ยัง
เออ
ก็ขึ้นมาเอ้าหายใจบอกขึ้นมาเอ้าได้เขียดยังยังไม่ได้เอ้ายังไม่ได้ขึ้นมาทำไมมันหาไม่ได้ <laughs> ตอนนี้มันเลยว่าเอ้ามันไม่ได้ก็ไม่ได้ยอมก็เดินเข้าค่ายเข้าค่ายก็ ถอดเสื้ออาบน้ำท่าใช่ไหมสามโมงกว่าจะต้องวิ่งวิ่งได้รอบกว่าเหนื่อยเหนื่อยจัดแล้วก็ไป ตรงประกอบที่ทำการพ่อโป้อยู่ตรงนั้นหน้าตะทงนะไอ้ที่เล็กๆนะแล้ว
ครับ เออก็เรียกส่วนกำลังรบ
อ่าสมลงอยู่ตรงนั้นพ่อโป้พักนั่นอาคารนู่นบ้านพักพ่อโป้ใช่ไหม
ครับ
ที่ทำงานบัญชาการอยู่ตรงนั้นไอ้ที่นี่ยังไม่ได้สร้างนะสมัยนั้นนะปีสองห้าสองสี่นะ
ใช่ เออ
ผมก็ไปนั่งที่ต้นคูนดอกสีแดงๆต้นต้นอะไรวะนะต้นอะไรหางนกยูงอ่ะ
ครับ
เออผมไปนั่งอยู่นะอ่าผมนั่งปุ๊บนายทหารในนั้นนะ
หางนกยุง
เขาก็เดินมาเลย เอ้า เฮ้ยน้องมานั่งทำไมตรงนี้ล่ะที่เขาบัญชาเขาเหนื่อยชิบหาย <laughs> แล้วก็บอกเหนื่อยชิบหายเลยเอาทำไมเหนื่อยแล้ว เข้ามานานยังก็วิ่งเพิ่งเข้าเมื่อกี้เนี่ยเข้ามาทำเลยใช่ไหมเอา บอกว่าแล้วเอาเหนื่อยแล้วก็อยู่ทำไมก็ออกมาดิไอ้ไอ้คุยไม่ได้เรื่องกันเลยเอ้ยเหนื่อยเอาอยู่เนี่ยออกไปดิแล้วก็เอาไปหาเอาเราไปนั่งที่อื่นเราก็ถามไปคนที่ผ่านเราไปไอ้นั่งตรงนู้นช่างไม่ได้เรื่องไอ้หาแล้วบอกแนนบอกว่าเหนื่อยให้ไปนั่งทำไมถ้าเหนื่อยก็ออกไปที่อย่างเงี้ยอ้าวยังไม่ได้เรื่องเราก็บอกนั่นด้วยตรงนั้นเจ้านายท่านนั้นจะไปนั่งเนี่ยโอ้ก็ไม่บอกแล้วก็นั่งไงที่นั่งให้นี่นอนดีก็นั่งโอ้ตรงนั้นเจ้านายท่านนั้นจะไปนั่งพันโทพันเอกเพียบเลย
เออ เออ
เรื่องราวอย่างนี้ตรงนั้นแล้วบอกว่าอ้าวเราไปวันนี้สำเราใจเสร็จปั๊บ
ครับ เออ
รุ่งขึ้นอีกวันสองวัน ฐานยิงเขาขาดฐานยิงนี่นะ
ไอ้ฐานยิงสนับสนุนนี่นะ
อ่าฐานยิงขาดพอขาดปุ๊บ เขาจะเอาจากของร้อยบนห้า
เออ
สี่ห้าคน เพื่อที่จะสนับสนุนฐานยิงแล้วก็ลงมาไปเข้าค่ายเข้ากองร้อยมาเดินใช่ไหม
ครับ
เราก็อาสาไปที่ไปอยู่ฐานยิงขึ้นเขาค้อเนี่ย
อ๋อไปช่วยราชการก่อน
เออที่ฐานยิงก่อน
ครับ
ไม่ได้อยู่กองร้อยบนห้าพอไปฐานยิงเสร็จปั๊บ
ครับ
พอช่วงไปฐานยิงนี่นะมันยังไงอะ ไปอยู่กับเจ้าที่คงจบใหม่สิบเอกจบใหม่หล่อๆเลย
ครับ
มาจากนู่นนะศูนย์การหาลาบนะเป็นลักเรียกร้อยเลี้ยงเยอะโจมนะไม่ได้มีปีกจบจบใหม่ก็เข้ามาอยู่
ครับ
ค่ายปักเราก็อยู่ค่ายปักอะ แต่สิบเอกจบมันเป็นสิบโทจบใหม่เนี่ยห้าวไอ้พวกนี้มันจะห้าวมากๆเลยนะสิบโทที่มันจะห้าว
ครับ หมวกแดงไหม
ไม่แดงที่เป็นมันมาจากค่ายไอ้ตัวธนรัฐไอ้ค่ายนู่นโดยเฉพาะเลย
ไอ้ศูนย์การทหารราบอ๋ออ๋อ
ศูนย์การหาลาบกำลังเพียวๆเลยเป็นสิบโท
เออเออ
อืมเป็นปีเข้ามาถึงเราก็ มายังไงพอมาถึงก็ ขึ้นกับคอไอ้พวกนี้ไปด้วย
ครับ
ในสิบรุ่นนี้ไปด้วยเขาเรียกเจ้าที่โคงเมื่อก่อนเรียกโคหน้า
ครับ
อ่าก็ไปเนี่ยไปอยู่เก่งๆแต่นี่ไปจ่ายสปนี่นะไอ้ช่วงไปจ่ายสปเนี่ย ในสิบกำลังห้าวๆใช่ไหม
เออ
คราวนี้ก็มีปืนเนี่ยที่ฐานจะมีปืนคอไว้ติดตั้งที่ปืนคอปืนปลสปืนอะไรเงี้ยของฐานยิงอยู่ปุ๊บ
ครับ
คราวนี้มาเอาเด็กจากที่สุดไอ้นั่นในไอ้เรียกอะไร อำเภอปักอำเภออะไรนะของไอ้ เพชรบูรณ์อ่ะอำเภอขอคออะไรขอคอ
เอ่ออำเภอลมลมสัก
เอาลมศักเออแหละอ่าลมศักมาด้วย
อำเภอลมสัก
ไม่พอแบ่งกันก็เถียงกันเจียวเลยเจ้าหายไอ้นู่นก็จะเอาคนนี้อยากก็เถียงกันเจียวไอ้เราไปฐานพานก็ดูกันไป
อ๋อ
แต่ว่าไอ้ในสิบจบใหม่เนี่ยรุ่นเดียวกันเนี่ย
เออ
มันตั้งไอ้นั้นเลย ตั้งปืนคอตรงนู้กะลนมาให้ตายให้หมดเลยนะเพราะเอิญดวงคนไม่ตาย
ครับ เออ
ไปโดนยอดยางข้างบนแตกโมโหมาเลยไม่ตายโอ้ถ้าหล่นมาจะเป็นไงไม่รู้เลยเนี่ยเพราะพวกเราฆ่ากันเองมันเป็นอย่างงี้นะเหตุการณ์มันแย่งเด็กกันเด็กผู้หญิงกัน
อ๋อ
<laughs> เอาเลยบอกบอกเอาเด็กมาไม่พอไง
แย่งเด็ก อ๋ออ๋อ
อ๋อเด็กผู้หญิงก็ไม่พอ
คือต้องไปเอาเด็กจากลมสักเนี่ยขึ้นมาข้างบน
เออมาเอามานอน มานอนด้วยคือเออแต่นี่เขาเปิดโอกาสคุณในสิบใช่ไหม
เอามานอนด้วย ให้เลือก
ให้เลือกเอาแต่นี่มันก็เอามา ในสิบมีหลายคนฐานยิงมันไม่พอแบ่งมาสองคนมันก็จะแย่งกันเอากันนี้ปัญหาไม่เกิดนี่ปัญหายาวเลยกันนี้ถ้ายิงเลยเนี่ยเนี่ย
อ๋อ แบบนี้ก็มีด้วย
นี่สิ
นี่คือเรื่องจริงในสนามรบ
อันเนี้ยนี่เรื่องจริงเนี่ยเราก็อยู่ถ้ามาอยู่ก็เห็นเราไม่อยู่เกิดมาอ้าวคราวนี้ก็เป็นเงี้ยก็
โอ้โห อืม
คนไทยกันนี้ก็จบจบไปฮะเนี่ยเนี่ยไปเขาคอเนี่ยถ้ากลับมาก็
ครับ
ที่เคยคุยกลับมาก็มาเจอไอ้อะไรนะ ที่รถ ชนกันในเจ้ารบเราก็รู้แล้วใช่ไหมแต่ในเราไม่ก็อยากเล่าบ่อยนะแต่นี่เราก็มากลับมาเนี่ย
เออเออ ใช่ใช่
รถรถสายระยองปักธงชัยกุโคราชเนี่ยนะ
อ๋อเป็นรถที่เช่าเหมาคันขึ้นไปรับกำลังพล
เพื่อจะกลับเข้าค่ายสับเปลี่ยนมา
เพื่อกลับจากเขาค้อ
มาค่ายปัก
ค่ายปักธงชัย
เพื่อสับเปลี่ยนกำลังพลเมื่อก่อนเมื่อก่อนใช้รถของระยองปักธงชัยโคราชอ่าเพราะมันจะต้อง
อ๋อ เออระยองโคราช ของเจ๊เกียวนั่นแหละพูดง่ายๆ
อ่าอ่าเนี่ยเขาจะเอาซื้อแต่นี่ตลอดเพราะจะเหมาจ่ายตรงนี้เมื่อก่อนมันรถแอร์ไม่ไฟแดงรถแดงพัดลม
ครับ อืม ครับ รถแดงรถแดงรถพัดลมพี่น้อง
อ่า อ่าเราไปดมเขาแรงเข้าไปเพราะ ถ้ากลับมาคือโครงการน่าจะเช็ครถไม่ดีนะเบรกมันแตก
โอ้เพราะว่าภูเขาอ่ะเขาค้อนี่มันชัน
เอออาจารย์ตอนนี้เบรกมันแตกเอาไม่อยู่
อ๋อ
มันเมื่อชนท้ายท้ายพวกกันเนี่ยนี่เราตัดอะไรตอนรถไม่ต้องคุยกันนะรถผ่านไปแล้วเอาเราเขากลับปุ๊บปุ๊บชนกัน
เออ
คราวนี้ก็ เมื่อชนก็ มันจะเลี่ยงเลี่ยงหลบคันหน้าเลี่ยงก็ตกเหวดิตกเหวคนเรานั่งบนหลังคานะไอ้พวกที่นั่งบนหลังคามันตกลงก่อนพอตกลงก่อนปุ๊บ
ครับ
ตกลงก่อนก็รถก็ตามที่ตายก็มีคนทั้งคนนั่นนะแต่
จำได้ว่ารู้สึกจะมีคนที่เสียชีวิตในในเหตุการณ์ครั้งนั้นสองนาย
เออประมาณสองคนประมาณ
ได้รับบาดเจ็บอีกตั้งหลายคนเนี่ยช่วงนั้น
เออบาดเจ็บหลายคนแต่นี่คนชื่อเฉลียวที่เอากับผมไปมันหล่นในเหวพอดี
เออ
รถมันตกไปไม่ถึงเพราะมันมันมีคันใช่ไหม
เออ
รถบัสมันยาวกว่าพอตกปุ๊บพอจงตกลงน้ำก็ไม่ตายละรอดละแค่เจ็บตำโดนหินโดนอะไรก็เล็กน้อยเงี้ย
ใช่ อ๋อ อ๋อ ครับ
เราก็เรียกหาชื่อมันเลี้ยวไปไง มันก็แขนชื่อโอ้แสดงไม่ตาย
โอ้วันนั้นท่านก็อยู่ในเหตุการณ์กับเขาด้วย
คันนั้นเรือเราอยู่คนนั้นแต่นี่เราคือคนน่ะถ้ามันนอนเนี่ยจะไม่รู้ว่าข้างหน้าเป็นอะไรเรานั่งเพราะยังไม่พ้นเขตอันตรายเรานั่งเราไม่นอน
เออ อืม
เราก็นั่งถือปืนนั่งนั่งมาตอนนี้พอรถลงเราโดดโดดมาหาถนนแล้วโดดแต่เนี่ยรถบัสก็ตามมารถวิ่งออกมันรถบัสจะชนเลยว่ารถบัสเป็นแถววิ่งมาเป็นขบวน
อ๋อ ครับ ท่านกระโดดเหรอ
กระโดดลงฝั่งนี้ไม่กระโดดเราก็ตกเหวเราโดดลงมาโดดออกมาก็เฉียดล้อหน่อยเดียวล้อบัสนั่นนะล้อหลังผมจำได้มันเฉียดปิ้วกระโดดลงมากระโดดลงมาเลย
อ๋อเออ
กระโดดไปลงคามแล้วโดดปิ้วมาคือเราแข็งแรงก็โดดลงมาก็ไม่เป็นไรก็ผ่านมาคือเราเลยไม่เจ็บไม่อะไรไงโดดมา
อืม ครับ อืม ครับ
ตอนนี้ช่วงที่เขาเคาะเสร็จก็มีแค่นี้เข้ามาก็บาดเจ็บอะไรก็ คือนั้นเป็นนอนค่ายอะไรผาเมืองแหละที่เพชรบูรณ์
เอ่อคุณผาเมือง
เอามาเพชรบูรณ์พอแรมที่นี่เสร็จก็ตอนเช้าก็ขึ้น ยีมซีใช่ไหมเพื่อที่จะกลับมาค่ายปักธงชัยมาถึงตอนเช้าก็มา เข้าเนี่ย อำเภอวัดหลวงพระคูณใช่ไหมเส้นเนี้ยออกมาเนี่ยออกมา
อ๋อใช่ใช่อ่าด่านขุนทดออกมาเนี่ยอืม
แต่ของทวนมันมาหาที่ย่าโมเมื่อตอนนั้นยังไม่ผมไปฐานปานเขาแรกยังไม่รู้จักย่าโมนะ
อ๋อ ครับ
ไปไปเขาค้อก่อน
อ๋อ
ครับกลับไปมันนั่นแล้วกลับมาจากเขาค้อถึงได้รู้จักย่าโมครับถึงไปไหว้ย่าโมนะเป็นยังไงก็ไหว้ย่าโมไหว้เสร็จก็เข้าค่ายจันเย็นสักห้าโมงเย็นครับ
ครับ ครับ แล้วที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ย
เอาที่บาดเจ็บนี่
ขึ้นไปยุทธการไหน
วิการของอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์
ภารกิจนี่ไม่ใช่ปราบผอคอ
แล้วกับป้องกันชายแดนน่าจะ